สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะสาวนิดสิพาพี่พาน้องมาขันส้มผักค่ะ วันนี้เฮาใส่เป็นผักต้นหอมค่ะพี่น้อง หอมบัวเฮาค่ะแล้วก็กะหล่ำปีจ้ะ วัตถุดิบเฮาก็บ่มีหลายค่ะพี่น้อง มีข้าวค่ะ ปั้นหนึ่งค่ะ ปั้นน้อยจ้ะแล้วก็มีเกลือ จะได้กลับไปรับชมวิธีการทำได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็สิ หั่นผักก่อนค่ะพี่น้อง เอาแกนออกจ้ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีค่ะพี่น้อง ครึ่งหนึ่งประมาณห้าแฉกค่ะ ซอยต้นหอมค่ะ ชิ้นใหญ่ก็สิกินยากค่ะพี่น้อง ก็สิเหนียวเราก็สิซอยสัก สามส่วนจ้ะ ต้น กลางแล้วก็ปลายของต้นหอมค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ คั้นใส่ถั่วงอกค่ะ ที่สาวนิดเคยซื้อกินอยู่ทางอีสานค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวนิดพาพี่น้องมาคั้นใส่ กะหล่ำ ผักกะหล่ำค่ะ หลังจากที่เราซอยแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิมาล้างทำความสะอาดค่ะ ต้นหอมสาวนิดก็ได้ล้างมาแล้วสองน้ำค่ะพี่น้อง นี่เป็นน้ำที่สามจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่เกลือค่ะพี่น้อง เกลือโรยข้างบนผักเลยค่ะ แล้วเราก็สิคั้นไปเรื่อยๆจ้ะ ให้น้ำผักออกค่ะ เกลือนี่ก็สิช่วยให้ รสคืนของรส รสชาติคืนของต้นหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ฆ่าพยาธิได้นำจ้ะ เราก็สิคั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนผักเรานิ่มจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ต้องคั้นแรงเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักจะเละ ตอนนี้ผักเราก็ใส่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ถ้าผักใส่ได้สิสังเกตเบิ่งว่าเนื้อผักจะนิ่มค่ะ สินิ่มสิมีน้ำคืนน้ำหืนของผักออกมาค่ะพี่น้อง พอเราเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็สิเอาไปล้างจ้า เราก็สิล้างออกสองน้ำค่ะพี่น้อง ล้างน้ำคืนน้ำหืนออกค่ะ น้ำคืนเนาะ <laughs> สามีก็ว่าผิดว่าถูกค่ะพี่น้อง น้ำที่สองค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงค่ะพี่น้อง สามีก็สิใส่ผงนัวค่ะ ครึ่งช้อน ขี้เขาค่ะพี่น้อง ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนค่ะ จังซิมอีกถึงหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าเค็มคือจาง เอาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนค่ะ ก็มีข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวปั้นนึ่งหน่อยๆจ้ะ เพื่อเพิ่มความให้เปรี้ยวค่ะ คั่นผสมกันจ้ะ ส้มผักนี่กินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับป่นกับน้ำพริก กับตำบักหุ่งนี่โอ้สุดยอดค่ะ บานิดกับสาวรสนี่ชอบกินค่ะส้มผัก เข้ากันดีแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้อง เพื่อให้ส้มผักเราได้กินไวเป็นไวค่ะ ต้มน้ำให้สุกให้เดือดค่ะพี่น้อง แล้วก็ทิ้งไว้ให้อุ่นจ้ะ แล้วก็เทลงเทลงไปเลยค่ะพอท่วมผักค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะส้มผักต้นหอมของเราค่ะ ใส่กะหล่ำปลีเนาะค่ะพี่น้อง จะได้ขอขอบคุณเด้อจ้าทุกๆการรับชมค่ะ ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ค่ะ ฝากติดตามให้นำค่ะ อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ